สวัสดีค่ะ อันนี้ก็เป็นคลิปแนวทางฮานอยวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนแปดนะคะทุกท่าน โอ้ อันนี้ก็สถิติของเมื่อวานไม่ดีเลยค่ะ หลุดทุกใบเลยค่ะ อันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ อ่า ตามที่บอกในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ของวันที่ สามสิบ นะคะ ก็บอกค่ะ ก็แจ้งค่ะว่า ให้เบาๆกัน เพราะว่าเลขมันเหมือนจะกระโดด มันจะวนกลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นไปตามที่คาดเลยนะคะ ก็คือเลขไปคนละทิศละทางเลยค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ต้องตามกันเบาๆอีกวันหนึ่งนะคะ แต่ก็คิดอยู่ค่ะว่าน่าจะมาอยู่ น่าจะเป็นปกติเข้า แต่พิเศษวันนี้ไม่ ไม่ ไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่นะคะทุกท่าน ก็ให้ตามเบาๆกันก่อนนะคะ แนวทาง จะให้ดูอีกวันหนึ่งนะคะ วันที่ สามสิบเอ็ด นะคะ เพราะว่าช่วงปลายๆเดือนอะตัวเลขของฮานอยเขาเหมือนจะเปลี่ยนเป็นรอบๆอะค่ะ สถิติมันจะชอบเปลี่ยนนะคะ ก็แตกติดกันมาสองวันก็หนึ่งวันพลาดก็คงไม่เป็นไรนะคะ ทุกท่าน เมื่อวานก็ชี้แจงนะคะ ว่าให้ตามกันเบาๆ อันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าเลขมันมีเข้ามีหลุดค่ะ มาดูของวันที่ สามสิบเอ็ด เลยแล้วกันนะคะ ในคลิปนี้ก็เป็นแนวทางฮานอยพิเศษนะคะ ใบแยกก่อนนะคะ สามสิบเอ็ด นี่นะคะ ก็ให้วิ่งรูดนะคะ ก็มีหลักศูนย์หรือหลักห้านะคะ เป็นแนวทางนะคะ แต่ว่าเจนิดเลือกให้นะคะ ก็คือจับเป็นหลักห้า หลักห้าเป็นหลักนะคะ แต่ว่าพิเศษก็หวั่นๆอยู่นะคะ ว่าเก้าจะมาหรือเปล่า อันนี้ใครที่ชอบเก้าก็ลองตามดูนะคะ ทุกท่าน แต่ว่าเก้าไม่ไม่เด่นเท่าห้ากับศูนย์ก็เลยไม่ได้จับให้นะคะ อันนี้ก็แนะนำแค่ห้านะคะ ของพิเศษ หลักศูนย์ก็จะมี ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เก้า นะคะ แล้วก็หลักห้าก็จะเป็น ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สี่ ห้า หก ห้า แปด ค่ะทุกท่าน อันนี้ใครชอบตัวไหนนะคะ ก็ลองจับดูนะคะ แต่ว่าเจนิสจับให้ก็คือห้านะคะ ของพิเศษค่ะ ทีนี้มาดูของใบแยกปกตินะคะ แนวทางฮานอยของวันที่ สามสิบเอ็ด ก็จะเป็นวิ่งรูด สาม หรือ สี่ นะคะ ตัวเน้นเจนิดเน้นให้คือหลักสามนะคะ อ่า หลักสามตัวนี้ค่ะ หลักสามของปกตินะคะทุกท่าน ทีนี้ปกตินี้ก็หวั่นๆว่าห้าจะเข้าหรือเปล่าจากใบพิเศษนะคะ แต่ว่าทุกท่านก็ยังไม่ต้องตามก็ได้ค่ะของใบปกตินะคะ ก็ลองดูเบาๆกันนะคะทุกท่าน ก็หลักสามก็จะมี สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามห้า สามเก้า นะคะ แล้วก็หลักสี่ก็เป็น สี่ศูนย์ สี่สาม สี่ห้า สี่เจ็ด สี่เก้า นะคะ อันนี้ก็เป็นของใบปกตินะคะ ทีนี้เรามาดูใบรวมนะคะ ใบรวมแนะนำนะคะ ใบรวมก็น่าจับสักตัวหนึ่งนะคะ วันนี้จับให้ก็คือวิ่งรูดนะคะ วิ่งรูด สามหรือห้านะคะ ใครสายวิ่งนะคะ เลือกได้นะคะ จากสองตัวนี้นะคะ จะเอาสามหรือห้าก็ได้ค่ะ แต่ว่าทางเจนิดเน้นให้ก็คือเน้นห้านะคะ สายวิ่งค่ะ เลือกสักหนึ่งตัวก็น่าจะได้พอค่ากับข้าวนะคะทุกท่าน อ่าวันหลักสามก็จะเป็นสามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามห้า สามเก้านะคะ ที่ยกมา แล้วก็หลักห้าก็จะเป็นห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสี่ ห้าหก ห้าเก้านะคะ ค่ะ ของฮานอยมัดรวมนะคะ ใบนี้ ก็คือส่วนส่วนใหญ่ทุกคลิปที่ผ่านมานะคะ ก็จะลงเป็นใบมัดรวม เป็นส่วนใหญ่นะคะ ตั้งแต่ประมาณ ช่วงต้นๆนะคะ เพิ่งมาหลังๆก็แยกใบให้นะคะ เผื่อใครชอบใบแยกนะคะ แต่ส่วนมากนะคะ ถ้าเราจับที่ใบมัดรวมจะโอเคกว่านะคะ ทุกท่าน ก็เคยเลือกในมัดรวมนะคะ เอาตัวเน้นไป ศึกษาดูนะคะว่า ทั้งพิเศษแล้วก็ฮานอยปกติเนี่ย ส่วนมากจะเข้าอันไหน ปกติเท่าที่เจ๊ดูสถิตินะคะใบมัดรวมจะเข้า เป็นสองตัวล่างของทั้งพิเศษและปกติเป็นหลัก ส่วนมากเป็นส่วนใหญ่นะคะ ทุกท่าน มีส่วนน้อยที่ใบมัดรวมจะวิ่งขึ้นไปอยู่ที่บนเลขบนนะคะ จะไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ อันนี้ส่วนมากจะเข้าล่างนะคะ ใบมัดรวม ลองดูนะคะ อันนี้ก็คือแค่แนวทางนะคะ ให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ค่ะสำหรับของวันที่สามสิบก็ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะคะ ที่ทำให้ผิดหวังก็คือพลาดทุกใบเลย อันนี้ก็ขอแก้มือวันนี้แล้วกันนะคะ วันที่สามสิบเอ็ดค่ะ ค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามจนถึงคลิปนี้ แล้วก็ช่วยแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งให้กำลังใจด้วยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ